สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะแฟนๆทางช่องฟุตบอลสเตชันสถานีฟุตบอลนะครับ ช่องฟุตบอลที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของทั้งฟุตบอลไทย ฟุตบอลต่างประเทศ หรือ ช่องที่จะมาวิเคราะห์มาพูดคุยทั้งข่าวสารทั้งการในบทวิเคราะห์ เชิงวิเคราะห์ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกัน 3 ประเด็นด้วยกันในเรื่องของฟุตบอลไทยนะครับ ประเด็นแรกนะครับ เรื่องของมาโน่โพกิ้งครับต่อสัญญาไปจนถึงปี 2023 นะครับ หรือถ้าพุทธศักราชก็ปี 2566 นะครับ ประเด็นที่ 2 ครับ หลังเกมฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานนะครับ 4 คู่นะมาสรุปกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และ เดี๋ยวจะพูดมุมมองในเกมบิ๊กแมตช์ที่ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับ เอาชนะ ท่าเรือไป 2-1 นะฮะ และประเด็นที่ 3 มันเป็นประเด็นย่อยๆ ที่ผม อยากจะพูดเพิ่มขึ้นมาเองนะครับ เรื่องของ ครบรอบวันคล้ายวันเกิดนะฮะ 32 ปีของธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายทีมชาติไทย ดาราเอเชีย อดีตแชมป์เจลีกนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน ยังไงก็ฝากสำหรับการกดไลค์ ฝากสำหรับการกดแชร์ และฝาก Subscribe ติดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข่าวเรื่องของการต่อสัญญามาโน่โพกิ้งจนไปถึง ปี 2023 เนี่ย จริงๆ แฟนๆ ก็น่าจะได้รู้กันอยู่แล้วนะครับ ข่าวมันมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วแหละ วันศุกร์ช่วงสายๆ วันที่ 4 กุมภาพันธ์เวลา 11 โมงนะครับ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยผอ.พลตำรวจเอกเนี่ย สมยศพุ่มพันธ์ม่วงเนี่ยนะครับผอ.ไม่ใช่พูดผิดนะครับ นายกสมาคมนะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงเนี่ยก็ได้ต่อสัญญาโค้ชมาโน่โพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ออกไปนะครับหัวใจนะให้โค้ชมาโน่กันหน่อยนะครับนะแล้วก็โค้ชมาโน่เนี่ยพอต่อสัญญาเสร็จเขาก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ ผมมีความสุขที่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาในศึกชิงแชมป์อาเซียนเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ ซึ่งเราทำได้ดีแต่ชัดเจนว่าเราต้องการมากกว่านั้นในการต่อสัญญาออกไปผมมีความสุขกับงานนี้ครับนี่คืองานในฝันของผมหลังอยู่ที่ไทยมานาน ผมมีความสุขที่ได้ทำงานที่นี่ต่อไปนะครับสำหรับปีนี้เรามีทัวร์นาเมนต์สำคัญนะครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกหรือเอเชียนคัพนะครับนะแฟนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วเรามี3เกมสำคัญในเดือนมิถุนายน ที่เราจะต้องเข้ารอบไปเล่นรอบสุดท้ายให้ได้นั่นคือเป้าหมายแรกนะครับ เป้าหมายที่2การเล่นในศึกชิงแชมป์อาเซียนในช่วงปลายปีแต่ระหว่างนั้นเราจะมีฟีฟ่าเดย์เพื่อยกระดับทีมขึ้นมาและให้เกิดความต่อเนื่องนะครับเรามองหานักเตะหน้าใหม่ที่ทำผลงานได้ดีรวมถึงบรรดาดาวรุ่งที่เล่นในทีมชาติชุดเยาวชนนะครับนี่คือมาโน่บอกนะครับ แล้วก็ เราต้องติดตามทั้งซีเกมหรือทัวร์นาเมนต์มากมายถือว่ามีงานมากมายที่รอเราอยู่ นะครับและการเป็นเฮดโค้ชครับมันคือความ ภาคภูมิใจครับ นะตบมือครับนะต่อสัญญาไปแล้วนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยลุยนะครับนะ ฮะประมาณนั้นนะอ่ะไปเรื่องของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยนะครับเมื่อวานนะครับวันเสาร์ที่5กุมภาพันธ์นะครับก็มี4คู่ด้วยกันนะครับ คู่แรกครับขอนแก่นยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเสมอกับ BG ปทุมแชมป์เก่าไป2-2นะครับโดยขอนแก่นครับได้ประตูในนาทีที่14จากวรนาถทองเครือประตูนำ 1-0 นะครับ หลังจากนั้น BG มาตีเสมอจากอิกซานฟานดี้ครับ นาที19และหลังจากนั้นเนี่ยอิฟสันเมโลก็มา ยิงประตูนำ 2-1 ในนาทีที่37จบครึ่งแรกเป็นขอนแก่นนำ 2-1 นะก่อนที่เดียโก้หลุยส์ซานโต้ครับ จะมาได้ลูกจุดโทษและ ยิงเข้าไปในนาทีที่63นะครับทำให้ คู่นี้เสมอไป 2-2 คือเมื่อวานเนี่ยเสมอกัน3คู่ครับกินกันไม่ลงเลยและอีกคู่หนึ่งคือโปลิศเทโรนะครับกับหนองบัวพิชยะก็เสมอกัน 1-1 นะครับ คือเอาตรงๆเลยผมพูดตรงๆเลยนะผมได้ดู คู่ที่ได้ดูเนี่ยมีแค่ที่ได้ดูนิดหน่อยนะมีแค่เทโรกับหนองบัวแล้วก็แบงคอกกับราชบุรีดูนิดหน่อยเพราะว่าราชบุรีก็ เพิ่งเปลี่ยนโค้ชไปนะครับจากโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลเป็นทางด้านของบรูโน่เปเรล่านะครับกุนซือชาวโปรตุเกสนะฮะ ที่เห็นว่าเคยทำทีมในลีกโอมานทำทีมเป็นแชมป์ในลีกโอมานใช่ไหมนะครับเมื่อวานก็บุกไปแบ่งแต้มสำคัญเลยครับกับทูแบงคอก 0-0 ครับ สำหรับราชบุรีนะ ครับก็เป็น3คู่ที่ผ่านไปนะขอนแก่นเสมอกับ BG ปทุม 2-2 นะครับโปลิศเทโรเสมอกับหนองบัวพิชยะ 1-1 นะครับ และแบงคอกยูไนเต็ดเสมอกับราชบุรี 0-0 เหมือนกับเรียงกันมาเลยฮะ 2-2 1-1 0-0 นะครับ <laughs> นะแต่คู่ที่ผมได้ดูเต็มเกมอะไรเราเกมนะครับก็คือเมืองทองกับท่าเรือนะครับ เมืองทองได้ประตูนำไปก่อน 2-0 จากวิลเลนพ็อปในนาทีที่ 12 นะครับและธีรพลเยาะเย้ยในนาทีที่ 64 ที่ตะบันยิงด้วยซ้ายเข้าไปลูกแรกวิลเลนพ็อปมงนะครับ ก่อนที่ท่าเรือเนี่ยจะไม่ได้ประตูจากจังหวะเปิดของปกรณ์แล้วก็เป็นโกซุนกีเนี่ยสัมผัสแรกที่ลงมาเนี่ยมงให้ตีไข่แตก แต่หลังจากนั้นครับก็ ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้ก็แพ้ไป 2-1 นะครับโอ้โหคือ ท่าเรือเนี่ยผลงานนี่คือยังไม่ค่อย กระเตื้องขึ้นเลยนะครับคือยังไม่ฟื้นเลยนะครับ พวกเขาเนี่ย ไม่ชนะใครมานะฮะ เดี๋ยวผมนับก่อนนะครับ6เกมด้วยกันนะครับโดยชนะล่าสุดเนี่ย ในการชนะคือตั้งแต่ ก่อนชิงแชมป์อาเซียนนะครับก่อน AFF Suzuki ครับที่เราไปได้แชมป์มาเนี่ย คือชนะบุกไปชนะหนองบัว 1-0 ในวันที่27เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหเสมอแบงคอก 1-1 หลังจากที่กลับมาจากชิงแชมป์อาเซียนที่เราเป็นแชมป์ใช่ไหมในวันที่9มกราคมหลังจากนั้นเนี่ยเสมอเมืองเลย 0-0 และแพ้จุดโทษด้วยครับในรีโวลีกครับนะฮะและบุกไปเสมอขอนแก่น 0-0 ครับ และบุกไปแพ้ชลบุรี 3-2 และแพ้ BG ปทุม 2-0 ใน FA ครับ แล้วนี่ก็มาแพ้เมืองทองอีก 2-1 นะฮะโอ้โหคือ เป็นสถิติเป็นผลงานที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับนะแล้วก็ แต่มาดามแป้งก็ยืนยันนะว่าโค้ชอู๊ดเนี่ยสยบข่าวลืออยู่ต่อครับ แต่ในมุมมองผมมองว่ามันควรจะต้องเป็นโค้ชต่างชาติแล้วหรือเปล่าถึงเวลาหรือยังที่ท่าเรือจะเปลี่ยน แฟนๆท่าเรือลองบอกผมมาหน่อยว่ารู้สึกยังไงเพราะว่ามันบางทีเนี่ยถามว่าตอนแรกเนี่ยโค้ชอู๊ดดีไหมก็ดี นะฮะ ตอนที่ ช่วงที่มันชนะ3 3 4 5 เกมติดอ่ะก็คือชนะราชบุรี 1-0 ใช่ไหมครับชนะเชียงราย 4-0 ถ้าใครจำกันได้นะครับชนะ BG 1-0 ในลีกนะฮะ แล้วก็ไปชนะสิงห์ระฆังทองเนี่ย 4-2 ใน FA ครับและมาบุกชนะหนองบัว 1-0 นี่คือตอนที่โค้ชอู๊ดทำชนะ 5 เกมติดแต่พอหลังจากนั้นมา 6 เกมติดเนี่ยมันเข้าอีหลอบเดิมครับคือไม่ชนะครับ นะคือผมเข้าใจว่าฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้ให้ชนะตลอดหรอกแต่บางครั้งเนี่ย มันต้องเป็นมีมาตรฐานนะการแข่งขันฟุตบอลลีกอะฟอร์มมันต้องมาตรฐานนะครับในมุมมองผมนะครับ ก็ลองดูว่าท่าเรือจะเป็นยังไงนะครับ เพราะกลางสัปดาห์นี้ครับท่าเรือจะเปิดบ้านเจอกับ สุพรรณบุรี ถ้าเจอสุพรรณบุรีแล้วไม่ชนะเนี่ยอนาคตโค้ชอู๊ดต้องรอดูนะครับ แต่แกก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะเรื่องของสภาพจิตใจอะไรทีมไม่ดีอะไรก็ เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะ ขออภัยนะพอดีว่าเป็นหวัดนิดหน่อยแต่ก็มาอัดคลิปมาฝากแฟนๆก่อนนะครับนะ ส่วนเมืองทองก็ชนะ 2-1 ไปนะครับ passion มาริโอใครเห็นบ้างตอนจบเกมวิ่งไปหาแฟนบอลครับวิ่งขึ้นไปแล้วนี่ครับนี่ครับนี่ครับ passion ของมาริโอฮะสุดยอดนะฮะนะ ฮะแหมก็เขาทำด้วย passion นะก็ยินดีด้วยกับแฟนเมืองทองนะ จากใจเลยถึงแม้ผมจะเป็นอย่างที่แฟนๆน่าจะรู้ผมเป็นแฟนบุรีรัมย์นะครับแต่ก็ยินดีด้วยนะครับ อ่ะเรามาปิดท้ายด้วยอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของธีราทรบุญมาทันนะครับคือเพจช้างศึกครับได้ Happy Birthday ธีราทรและเขามีการออกมารวบรวมครับว่าโกอุ้มเนี่ยเคยเป็นแชมป์และเคยมีรางวัลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็เอา stat มาฝากแฟนๆแล้วก็ขออวยพรก่อนเลยนะครับอย่างแรกให้พี่อุ้มเนี่ยธีราทรบุญมาทันเนี่ย มีความสุขนะครับประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นตำนานของฟุตบอลไทยตลอดไป นะครับหัวใจนะครับอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปลงไลฟ์เนี่ยเอ้ยลงคลิปแหมลงไลฟ์อะไรเราอัดคลิปเสร็จเนี่ยก็ นี่ครับ วันที่6กุมภาพันธ์นะครับอายุครบ32ปีนะครับนักเตะประวัติศาสตร์แห่งทัพช้างศึก แชมป์ไทยลีก5สมัยครับแชมป์ FA คัพ4สมัยครับลีกคัพ6สมัยนะครับแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ1สมัยครับเหรียญทองซีเกม1สมัยครับ แชมป์ ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับ2สมัยแชมป์เจลีกครับ1สมัยครับ นักกีฬาอาชีพดีเด่นประจำปี62เนี่ย1ครั้งนะครับนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมปี62เนี่ย1ครั้งนะครับ นักเตะไทยคนแรกที่ลงสนามในเจลีกครบ100นัดนะครับติดทีมยอดเยี่ยม ฟุตบอลเอเชีย ACL 2020 เนี่ยจากการคัดเลือกของออปต้าครับ และติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของ IFFHS 1 ครั้ง นะครับนะนี่ก็คือเป็นวันเกิดของธีราทรบุญมาทันในวัย 32 ปีนะครับหัวใจและอวยพรกันมาขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe และฝากติดตามช่องฟุตบอลสเตชันสถานีฟุตบอลด้วยติดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ นะ เย็นนี้มีบอลอีกนะครับไทยลีกเดี๋ยวดูกันนะครับ แล้วเจอกันฮะสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยนะครับ